โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวตำนานนะครับผม Francesco Totti นะฮะ Francesco Totti เป็นเจ้าชายแห่งกรุงโรมนะครับผมนะตำนานของโรม่านะฮะ โอเค นะฮะ ตอตติ เรื่องการยิงค่อนข้างแรงนะ คนนี้ยิงไกลค่อนข้างดีนะทางเกมรุก 94 บอลทรน 93 เลี้ยงบอล 89 เล่นบอลกับตัว 93 ส่งสั้น 95 เปิดบอล 90 จบสกอร์ 91 นะฮะลูกตั้งเตะ 88 ความโค้ง 85 สปีด 77 สปีดต้น 83 พลังงานยิง 94 กระโดด 75 นะฮะ แข็งแกร่ง 88 stamina เนี่ย อยู่ที่ 80 แล้วก็มี balance 89 นะฮะ Aggression 79 เป็นสไตล์ที่แบบไม่วิ่งเยอะนะครับผม ค่อนข้างช้าแต่ยิงแรงตตินะฮะ skill ก็จะมีcut behind turn มีชิปบอล มียิงไกลนะฮะ มียิงลูกสาย มีตอกส้นยิง โดยไม่ต้องจับบอล เล่นบอลจังหวะเดียว เปิดบอลพุ่งนะฮะ แล้วก็มี skill ไซก้อมี skill กัปตันนะครับผม สไตล์ก็จะเป็นเบอร์ 10นะผม ก็จะเป็นสไตล์ที่แบบเป็นตัวที่แบบจ่ายบอลนะครับผม จ่ายบอลให้ได้เปรียบมากกว่าการวิ่งเติมเกมนะฮะ ก็คือจ่ายบอลทะลุช่องอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างดีนะ โอเค นะ Francesco Totti นะฮะ ยิงค่อนข้างแรงนะ ในตำแหน่งหน้าต่ำนะครับผม มาจับลงสนามนะครับผมนะ รู้ๆกันอยู่ ส่วนตัวผมเล่นตำนานแล้วออกมาดีนะฮะ เล่นตำนานแล้วออกมาดีกันทุกคนเลย โอเค มาจับลงเล่น Open Challenge ลุยฮะ โอเคผมมา เกมแรกสำหรับตอต
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
ตินะฮะเรื่องยิงไม่ต้องห่วง ยิงไกลยิงดี แน่นอน
These are indeed conditions for the beautiful game.
นะคนนี้เป็นหน้าต่ำที่ยิงหนัก นะ เรื่องความเร็วไม่ต้องหวัง
The backdrop here, picturesque, idyllic.
คือช้า คือไม่ใช่
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
สายความเร็วอะ นะโอเค ตอตตินะ มา เป็น ตำนานไปแล้วนะ
added to a really jovial for the players to take to here ahead of
มาที่เอ็มบัปเป้ครับผม ฝากตอตติฮะมา อย่างนี้
such an important game.
วนมาก่อนนะแหม
Have already started here.
ค่อนข้างเสียเปรียบเรื่องรูปร่างด้วยนะครับผม เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่
Greenwood.
นะ
Wonderful.
มาที่ตอตติฮะตอตติฝากเอ็มบัปเป้ก่อน ไม่ถึง ส่งบอลไม่ถึงเท่าไหร่ฮะ มาที่โดฮะ
Intercepts.
โดฝากเจอราร์ดมาที่ตอตติ
Gerrard. And it's Totti.
ยืนหน้าต่ำนะครับผม ยืนหน้าต่ำนะ ฝากแล้วก็แทงมาฝั่งนี้สวยเดวี่ฮะ
Totti. Davis.
โหไปไม่ไหวกลับมา เอาไปคืนให้โด โดรอตอตติก่อน ตอตติอยู่ไหนยังหาไม่เจออยู่นี่โอ้โหแต่บังไม่ดีนะฮะ
It's Totti.
เสียบอลค่อนข้างง่ายเหมือนกัน
Better pass there.
ตอตติมา วนได้ไหม วนได้ไหมโหต้องฝากก่อน ต้องฝากก่อนนะ โอ้โห ไม่ดีอีกนะครับผม
Xabi Alonso
แม่เสีย
forward.
มาที่ตอติ ตอติฝากปอเป้ แล้วก็แทงลูกนี้
Mbappe.
เอาได้ยิงเรียบร้อยดีครับผม โอ้โห ปล่อยให้ยิงอย่างนี้ไม่
Well, look at back at that.
รอดนะฮะ
That's how you play on the counter.
คือความแรงเนี่ยค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างคม
Precise ruthless with the finish.
นะ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
หาช่องก็ดี นะ อยู่ที่ 94 นะครับผมตอตติฮะยิงไป1ว่ะนะยิงได้นะครับผม
Deadlock broken. It's 1-0.
นะไม่ใช่ว่าจะส่งได้อย่าง เดียว
Look, he's the one everyone expects to put the...
ยิง ก็ได้นะฮะ มาที่ตอตติครับผมตอตติฝากฝั่งนี้ให้เดวี่ฮะมา มีคนวิ่งแล้วมีโดอยู่ตรงกลางนะฮะโดรอตติ
Cristiano Ronaldo.
แทงมาฝั่งนี้มาที่ตอตติอีกครั้ง
It's Totti.
วนแล้วก็ลองปั่น เลี้ยงไปเข้าขาของเคียมบิว มาที่เอ็มบัปเป้ครับผม
Mbappe.
ฝากตอตติฮะเอามุมอย่างนี้แทงโอ้โห สวยๆไปเลยครับผม ไปไหว
He's away.
โอ้โหโดนเสียบได้ฟาวนะลูกนี้
That's a foul in a dangerous area.
เล่นอย่างนี้นะฮะ เล่นอย่างนี้ใครจะไปยิงได้นะครับผม ใบเหลืองโอ้โหควรจะแดงนะมันยิงเป้มัน
He's going to have his day picked.
หลุดไปแล้วอะนะ
There is concern on the faces of the players standing around him here.
ฮะ มา ฟรีคิกเกิดเป็นเบคเฮียมว่ะ
Well, it was deliberate, it was cynical, and
เราลองดูตอตติสิ จะยิงได้ไหม
you have to understand the frustration of being denied a clear opportunity, but
87 ผมว่าโอเคนะ 87 ก็ถือว่าไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะ <laughs> ก็ต้องลองนะครับผม
And this is the perfect opportunity to create a cushion between the sides.
มา โค้งไม่ มากแต่ก็ลากไม่สวย ลากไม่สวยติดกำแพงนะฮะ
Totti! It's anyone's ball.
นี่ลากไม่สวยเองมา โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะถือว่า
Act of the first half.
ทำได้ดี นะมีโอกาส
So there you have it, a close fought
ส่งมีโอกาสยิงนะครับผมแล้วก็
football
ทำได้1ลูกสำหรับต๊อตตินะฮะยิงไกล
thrilling moments,
ค่อนข้างดีเลย
ultimately produced just one goal.
นะครับผมคนนี้ค่อนข้างโหดนะในเวอร์ชันตำนานก็ โหดในเวอร์ชัน
Well, I showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely what they demand.
Iconic Moment ก็ โหด นะครับผมต๊อตตินะฮะ แต่ตำนานรู้สึกว่ามันจะเล่นง่าย กว่าไม่รู้ทำไมนะเป็นทุกคนเลย
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
ตำนานเนี่ยเล่นใครก็เข้ามือไปหมด
Really
นะฮะโอ เค
catchy game here. It's had its moments, and it's 1-0 at the break.
มาเราไปต่อเกมกันในครึ่งหลัง นะฮะ เราไปต่อกันในเกมครึ่งหลังของเกมแรกนะครับผมต๊อตติยิงไป1เมตรนะฮะมา ยืนคู่เอ็มบัปเป้นะครับผมเกมนี้ฮะ
Here's the start of the second half.
มาที่โรนโด ฝากต๊อตติ
Well, 1-0 may be good enough, so they may err on the side of caution
วนมาแทงให้เอ็มบัปเป้ แทงได้ค่อนข้างสวย แล้วก็แทงกลับมาคืน
and playing behind the ball instead of running beyond it.
เกือบหลุดเหมือน กันฮะ เอาไม่มีใครเล่นเหรอแทงมาอย่างนี้ถึงหรือเปล่าโดนเคลียร์ไปก่อนนะมาทีมเอ็มบัปเป้
Even try to exploit it, honestly.
ไปฝากมาเจอราร์ดต๊อตติ
And here's Totti.
มาฝั่งนี้เดวี่มาต๊อต
Davis.
ติ หลุดหรือเปล่าเรียบร้อยโอ้โหโคตรน่าเบื่อ นะโอเค เราไปต่อเกมที่2กันนะไป
Well, we have the most perfect day for you. A warm hello in every sense of the word. The sun is out and football has a special place on this most idyllic of days.
มาผมเกม ที่ 2นะฮะสำหรับต๊อต ติ
A fixture ahead of us which we've all been looking forward for so very, very long.
เกม แรกหลุดไปก่อนนะยังไม่ทันได้ เล่นเลย ยังได้แค่ลูกเดียวมาที่ต๊อตติฮะฝากเอ็มบัปเป้ก่อนมาฝั่งให้ดูฝั่งนี้ไปที่ต๊อตติ
Totti, Mbappe, Cristiano Ronaldo.
แทงปะเป้หลุดไหมเกือบหลุดนะฮะกลับมาได้กลับมาได้เอ้าจ่ายบอล
Mbappe,
เสียเฉยเลย
play it back here.
มาที่ต๊อตติอีกครั้งไปให้เอ็มบัปเป้โอ้โหปะเป้เล่นบอล
Here's Totti.
ผิดหวังเหลือเกินนะโอกาสดีๆทำเสียเหมือนกันนะมาแทงสวยๆอย่างนี้ต้องได้เลยปะเป้เอ๋ยเรียบร้อยครับผมมา1นะแทงบอลสวยๆจากต๊อตตินะ
Totti.
ครับผมโอเค
There is the breakthrough.
นะคนนี้ยิง ได้
Well, you've got to say the odds on him missing from there were very slim.
นะตติดิเน้นเรื่องยิง กันเรื่องการจ่าย บอลนะครับผม จะไม่เน้นวิ่ง
It's almost criminal to see a defender.
นะฮะ มาที่ตติ แทงมาให้โดฝั่งนี้สวยฮะมา โดไปแล้ว
Cristiano Ronaldo.
ไหวไหมยังได้อยู่นะมาที่เจอราร์ดฮะวนไปหาตติฝั่งโน้นตติ
And here's Gerrard. And it's Totti.
มาฝั่งนี้เอ็มบัปเป้อยู่ข้าง บน
Hardly anything between the sides, and the score is 1-0.
มาเบคเฮียม ตติ ถึงแล้วก็ยิงโอ้โหลูกนี้นะ ถือว่าจับบอลได้ดีแต่ยิง
One
ออกกรอบไป
That's a little unfortunate. He had a lot of people.
นะ
Ronaldo.
มาที่เจอราร์ดฮะเจอราร์ดเข้ากลางก่อนไปเอ็มบัปเป้ มา
Mbappe.
ฝากตติ
Totti
รอเพื่อน
set up one goal so far.
เฮ้ยโดฝั่งนี้โล่งๆคนเดียวสวยมาดูไทยมาตติมุมแรกเสาแรกไม่ใช่มุมแรกเสาแรกฮะแต่ยิงไปติดเซฟ
Cristiano Ronaldo. Totti. Certainly tested the keeper.
นะครับผม
Totti is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
มา ลูกเปิด ดูซิตติเอามาเปิดดูซิ work หรือ เปล่านะฮะ
A lovely little footballing moment.
โค้งๆโอ้โหเอ้า เข้าเฉยเดียวนะเหมือนต้องเข้าประตูตัวเองหรือเปล่าฮะ ลูกนี้ ไอ้ตติเปิดเหมือนไม่มี
Oh, it's an unusual turn of events, and it was an honest attempt marked out, and
อะไรแต่มันค่อนข้างไม่แรงนะ คือเปิดไม่แรง ค่อนข้างโค้ง
I suppose it can happen to anyone.
แล้วก็เข้าเฉยนะเอาว่ะเปิด มุมก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนะมาที่ตติอีกครั้ง
Well, who saw that coming? Van Basten
แทงโอ้โหแทง
really got caught in a trap there, and he just couldn't get out.
บอลได้เปรียบสวยๆครับหลายครั้งนะฮะมาเอ็มบัปเป้มุมอย่างนี้มุมอย่างนี้ จิ้มเบาๆโอ้โหชนเสา
He's and the finish! A wonderful effort all by himself.
อะไรกัน วะเนี่ย คือยอมรับว่าตติไทยบอลสวยมาก
Mbappe
ฮะ
really shows some outlandish skills, which is always welcome and
มา เปิดอีกครั้ง โค้งๆเข้าไปเลยฮะ
obviously refreshing.
โค้งๆเป็นเจอราดไม่ถึง
And it's hoisted clear.
นะ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะ
First half is done. Well, it's hard to say whether a 2-goal advantage under these circumstances is decisive or not, but
แอสซิสต์เป็น 1แล้วก็มีการเปิดมุม นะเปิดมุมแล้วก็ทำเข้าประตูตัวเองของ ฝั่งตรงข้าม นะฮะแต่ถือว่าโอ้โหฟอร์มดีนะ
so far, haven't really seen enough to indicate that the opposition
ตติ ค่อนข้างโหดเลยไม่ เน้นวิ่งนะครับผมเน้นจ่ายบอลที่ได้
got to bed in the second half and improved to that degree.
เปรียบแล้วก็ ลูกยิงไกลที่ค่อนข้างได้ ผลเลยนะฮะ
It has been a remarkable contest, decorated by goals, and two between them at half-time.
มาทิโด มาตติ ฝาก โดแทงไปเลย มุมดี มากอะแทงเมื่อกี้น่าจะ
We're already back underway here.
หลุดได้นะ
Wasn't. We can revisit that further on.
มาให้โรนลโดฮะ ตติอยู่ฝั่งนี้ตติฝากโด
And here's Totti.
โอ้โหมีเหลี่ยมยิงนะครับผมแต่
Totti.
ไม่ถึงนะเพราะว่า
It's a brilliant interception.
ไม่ใช่สายความเร็วอาจจะวิ่ง ไม่ทัน นะลูกอย่างนี้
To get it forward quickly. Well, hit and hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
มาทีมไป ครับผมฝากตติฮะตติ มาเห็นอย่างนี้แต่
Well, there's no two ways about it.
โดอยู่ฝั่งนู้นนะ
This is what they have to do.
โดอยู่ฝั่งนู้นนะส่งมาสวยไปครับผมไปได้ฮะโรนโด มาไปได้แต่เอากลับมาได้
Keeps everyone guessing.
ไหมแทงมาตติเอาถึง ไม่ได้ยิงแต่โอ้โหปะเป้ใส่ก่อนละกันโอ้โหลูกนี้คลุกคลิกกันอยู่หน้าโกหลายทีนะครับผม เนี่ยเอามาจนได้มา
Now, and they are... Well, that has changed the dynamic somewhat.
มาทีมปะ เป้ฮะ ฝากตติ โอ้ยมุมอย่างนี้อีกแล้วนะ ครับผมโอ้โหแทงบอลได้สวยเหลือเกิน
Be a big game changer. It's certainly been a big mood changer.
นะ Francesco Totti ปะเป้ลูกนี้
Gets away
อยู่คนเดียวนะแต่เหลี่ยมมัน จริงๆได้แต่ ก็โดนเบียดแล้วมันเสียนะฮะมาโอ้โหแล้วก็หลุดอีกแล้วนะครับผม นะฮะหลุดอีกแล้วนะครับผมก็คือไม่จบสักทีตั้งเกมแรกตั้งเกมที่2เลยวะ โอเคนะฮะต้องมีเกม3นะครับผมไปฮะ โอเคครับผมเกมที่ 3แล้วนะฮะเกมแรกไม่จบ
Well, what a lovely, lovely day.
เกม 2ก็ไม่
Absolutely glorious weather here as we welcome you to
จบนะฮะเรามาดู เกม3จะจบไหม ดูสินะแต่ตัตติโอ้
a football match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
โหค่อนข้างแบบโหด นะ จ่ายบอล สวยๆหลายครั้งมากนะครับ ผม
Been talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
นะ มา เกมนี้จะเป็นยังไง ไทยบาริ โดโอ้โหได้เปรียบเยอะ นะเจออย่างนี้สุดๆนะครับผมไปเอาไปคืน
You see those outside the ground in the hour or two leading up to it.
ลูกนี้ ปาดกลับมา
It has been bumper to bumper.
เล่นเยอะไปหน่อยนะ
The traffic has been extraordinary,
แต่โอ้โหจ่ายบอลค่อนข้างได้ดี เลยอะ
but the level of expectation is also very, very high.
นะค่อนข้างดีเลยแหละ ใครที่หาแบบหน้าต่ำ ดีๆ ก็นี่เลยครับผม
And the supporters
ฟรานเซสโกตัตติฮะ
who
work นะ
they're queuing round the block for their tickets.
work มาก มาที่ตัตติฮะวนมาก่อนฝากฝั่งนี้เอปเป้อยู่ฝั่งนู้นยังไง
Gerrard drives it forward.
แทงได้ไหม
Piqué cuts it out.
นะฮะ คนเยอะเหลือเกิน
Piqué. Beckham.
มาทีเอ็มบัปเป้ฮะ ปัดเข้ากลางเจอราร์ดโอ้โหตัตติหลุดแต่มันไม่ใช่สายความเร็วนะ
Here.
ถึงไหม เสียดายนะครับผม
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
อันจริงถ้าเป็นตัตติแทง บอลเลยให้เปเป้วิ่ง เมื่อกี้นะ ก็น่าจะโอเคนะแต่โอ้โห ผิดคนนะผมเป็นตัตติเป็นคนวิ่งอะไม่ทันแน่นอนเอาลูกนี้พลาดเองดื้อ
Van Dijk does well there, alert. Totti.
ฝากก่อนตัตติวิ่งแล้วมาอย่างนี้เข้าขวายิง
Mbappe. Totti.
นะเล่นสั้นๆวิ่งสั้นๆอย่างเงี้ยโอเค
Oh, and they really should have been made to pay.
นะตัตติถ้า ให้วิ่งยาวๆเดี๋ยวไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะไม่ใช่สายความเร็วนะมาเปิดบอลนะครับผมค่อนข้างได้เปรียบเหมือนกันเรื่องการเปิดบอลนะโค้งๆเป็นโดจะได้ยิงแล้วจะได้ยิงอยู่แล้วล้ำหน้าหรือเปล่าลูกนี้ไม่รู้ล้ำหน้าไปแล้วนะฮะ
Totti finds it.
ไปให้โดฮะ
And it's Cristiano Ronaldo.
โดมาที่ตอตติ ตอตติแทงให้โดโดเอากลับมาคืนได้ยิงเรียบร้อยดีครับผมรออะไรล่ะครับ
Quick glance at goal. Get all right.
โอ้โหเล่นอย่างนี้เล่นดีนะฮะ ถ้าจะให้แบบวิ่งเนี่ยไม่ได้นะครับผมคนนี้ฮะ
Time and space aplenty. He's never going to miss. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives
ต้องเล่นสไตล์นี้ นะโอเค ตอตติยิงไป 1 เม็ดสำหรับเกมนี้
shooting stance.
นะฮะ
They knew,
มา ลุยกันต่อ
and yet they didn't read. And not broken.
เอ็มบัปเป้ครับผม
It's 1-0.
ฝากตอตติเหมือนเดิมตอตติได้ไหม
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
เอาดักได้ลูก นี้ สวยดีครับ
he's always the number one contender.
ใส่เลยเรียบโอ้ไม่เข้าเลยลูกนี้ควรจะเข้านะ
Of confidence there.
คือกดเต็มข้อมากอะ
Really has just learned a lesson there.
คือกด แบบตะข่ายขาดอะ
Your focus cannot lapse, even so.
ไม่เข้านะ แม่น่าเสียดายอุตส่าห์ดักบอลมาได้เองนะตัดบอลมาเองเลยนะครับผม มาทีเอ็มบัปเป้คน
Davis
เดิม ฝากตอตติ
very firm in standing his ground there.
รอแล้วก็ยกไปไม่ถึงนะฮะ
It is a tough contact contest.
โอเคผมจบเกมครึ่งแรกฮะ
The first half.
นี่ไป 1แมตช์สำหรับตอตตินะครับผมก็ถือว่ายัง
So there you have it.
เป็นเกมที่แบบเล่นได้ค่อนข้างที่จะดี
Close-filled half of football. Moments,
มากๆเลย
but ultimately produced just one goal.
นะฮะ คนนี้คือจ่ายบอลเนี่ยสวยจ่ายบอลเรื่องยิงเนี่ยโอ้โหได้นะแนวตอตติ คนนี้
They showed glimpses of some wonderful football to go into the lead at half-time, and that's definitely what
เป็นเวอร์ชัน ตำนานนะครับผมมา จับยืนหน้าต่ำ ปกตินะฮะไม่ได้ยืนหน้าเป้า
the fans.
นะ
I think they'll be looking.
From here, we'll see.
มาเทตัตติอีกแล้วฝากเอ็มบัปเป้ ไปฝากตัตติเหมือนเดิม แต่
Ball needed to be better there.
ระหว่างลูก ฝากกับตัตติกับเป้เนี่ยส่วนใหญ่นะมันไม่ถึงนะในจังหวะแบบ
That's a wasted chance.
อย่างเงี้ยนะครับผม มาที่ตัตติฮะฝากเอ็มบัปเป้ ไปแทงลูกนี้ใส่ยิงไกลเลยละกัน ยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ติดเซฟนะฮะ
Is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
มา จังหวะลูกเปิดมุมก็ทำได้ดี นะ
A lovely little footballing moment.
ตัตติเนี่ย นะ เปิดโค้งๆเข้ามาอย่างนี้ได้โมงโอ้โหติดเซฟ ไม่ได้ซ้ำด้วยแม่เสียดายฮะ มาตัตติอยู่ฝั่งนี้แน่นอน
Gerrard.
ตัตติ บอลล็อก พลิกเข้ามาโอ้โหปีเก้
Beautifully done. Gets it back.
ตัวมันใหญ่ไงปีเก้เอาอยู่วะ
Defence got the better of him, this keeper then, but how wrong he was.
นะ มาที่ตัตติ ปะเป้เหมือนเดิมคู่นี้ นะคู่นี้ต้องแบบแทงบอลสวยๆเท่านั้นถ้าจะชิ่งเนี่ยเล่นยากเหมือนกันนะไอ้คู่เนี้ย นะมาเบคเฮียมไปแล้วปัดกลับมาให้ปะเป้มีตัตติอยู่ฝั่งนี้เข้าขวาพอดีเรียบร้อยโอ้โหเดียว
Mbappe.
ทำไมไม่เข้าเนี่ยคือดีไม่รู้จะดียังไงแล้วลูกนี้นะครับผม ยิงไม่เข้าฮะ
That chance could have been into.
ตอตตินะครับผมจังหวะยากๆแต่ยิงได้พอลูกแบบสบายๆอย่างเงี้ยแม่งไม่เข้าเฉยเลย นะเสียดายเหมือนกัน
And he's cut one way, but there's still time for some
ไปเฮียมะ มาที่เอ็มบัปเป้ก่อนมีตอตติอยู่ฝั่งนี้คนเดียวโล่งๆโล่งๆเตะยังไม่เล่นนะ แล้วก็แทงมาลูกนี้ลูกที่นี้ลูกนี้ คือบอกเลยว่าตติโอกาสยิงเยอะเยอะโคตรๆนะเยอะมากๆมาที่ปาเป้ตติอีก ครั้งกูกระชากหนีก่อนไม่ไหวกระชากไม่ไหวนะกระชากไม่ไหวได้ฟาวหรือเปล่าลูกนี้น่าจะได้ฟาวนะฮะ จะกระชากก็ไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวจริงๆฮะมาเรามาดูลูกฟรีคิกจังหวะนี้ตรงกลางกลางเลยแหละนะครับผมจะยิงได้ไหม จะยิงได้ไหมใส่ก้อยเลยไหม
To me as though this is probably a little too far out for a shot.
หรือจะยิงยังไง อุ้ยลูก นี้ มันค่อนข้างตรงกลางไปหน่อยนะแต่โอ้โหเข้าแล้วฮะ ว้าลูกนี้ เต็มข้อดีครับผมมีติดไซก้อยนิด
Just goes to show keep a good man down, or in this case, a very good man.
หน่อย นะฮะมาแล
And when the situation demanded it,
้ว นี่แหละทีเด็ด
he dipped into his considerable reserves and produced a terrific late moment.
โอ้โหนะ นะ เล่นไปเล่นมาชอบ ตำนานนะครับผม ยิงได้ค่อนข้างดี
It away.
มาทีตัตติอีกครั้ง
It's played forward.
ฝากเอ็มบัปเป้ ไป
Mbappe.
รอวิ่งแล้วก็แทงลูกนี้โอ้โหเนี่ยแทงบอลสวยมากฮะ แต่
He's off on a marauding run.
ได้ฟรีคิกอีกครั้งนะครับผม
It is a foul.
นะฮะ แม่แต่เหนื่อยง่ายเหมือนกันนะทำเกมนี้คือเล่นเยอะปิ้งค่อนข้างเยอะนะมาฟรีคิกอีกแล้ว
Has been told to walk.
ก็ต้องเป็นตัตติแล้วล่ะเฮ้ยมีโดนใบแดงด้วยว่ะ
Reaction now.
นะ มีคนโดนใบแดงด้วยว่ะ ขอเหมือนเดิมใส่ก้อยนะฮะ
Some suspect
ขอเต็มข้อโอ้โหน่าจะแรงไปหน่อยปะ
circumstances, and they were just
โอ้โหลูกนี้สวยกว่าลูกแรกอีกนะครับผมโอ้โหลูกฟรีคิกนี่อย่างโหดเลยอะนะฮะฟรีคิกอย่างโหดเลย ตัตตินะครับผม เป๊ะมากอะโอ้โห
Better.
อ๋อเกม3ก็ไม่จบอีกแล้วนะครับผม
Expertly, nicely done.
โอ้โหเป็นคุยอะไรเนี่ย เอาแล้วนะขึ้นเลยนะเนี่ย
Three,
โหเกม3ก็ไม่จบนะโอเค
quite a day at the office for him.
นะครับผมก็โอ้โหคือ
He's been unstoppable in this match.
ค่อนข้างดีเลยอะตติ
Every single time he's been in possession, he's been a threat.
ฟรีคิก ยิง นะฮะแล้วก็แทงบอลทะลุช่องสวยๆได้แบบสุดอะคนเนี้ยนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับตอตตินะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.